ครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่อง Mechatronic Machine นะ จะพามา ด้านงานเขียนแบบนะครับ วันนี้จะ เป็นงานประกอบ นะครับ เป็นงานประกอบรูปภาพ มีชื่อว่า Die Set นะครับเป็นยังไงเอ่ย Die Set ที่ประกอบ ออกมาจะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ นะครับ จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้ครับ จะมีชิ้นส่วนเพียงไม่กี่ชิ้นครับ ให้เราฝึกทักษะง่ายๆของการประกอบ รูปภาพ เดี๋ยวผมจะปิดไว้นะครับ หลังจากจบคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ส่งลิงก์มานะครับ ขอไฟล์นะครับ ไปฝึกประกอบเองได้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ในการประกอบรูปภาพนะครับ ประกอบภาพ assembly นะครับ ประกอบภาพ assembly ในงาน เขียนแบบโดยใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ อย่างของผมมีใช้เวอร์ชัน 2015 นะครับ ครั้งแรกนะครับ เราเปิด New นะครับ เราจะมาเจอ โหมดของการเขียนแบบด้วย SolidWorks โหมดแรกเป็น Part วันนี้เราใช้ assembly นะครับ ฝึก assembly นะครับ ง่ายๆนะครับ เป็นภาพง่ายๆ โอเค เมื่อเปิดหน้าจอมาแล้วนะครับเอาคลิกปิดเลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ผมก็จะเลือกชิ้นงานชิ้นแรกออกมานะครับ ชิ้นแรกออกมา เป็นยังไงชิ้นแรกอ้าว เปิด component ผมปิดได้ก่อน ตัวแรกเป็นตัว die holder นะครับ เลือก die holder มาโอเค open มาแล้วนะครับ ภาพมันจะมาแบบลอยๆอยู่นะครับ ให้เราคลิก ซ้ายหนึ่งทีนะครับ เพื่อทำการวางเห็นไหมครับนะ ตัว die holder มาแล้วนะครับ ตัวที่สองนะครับ เราก็เลือก insert component นะครับ insert component นะครับ แล้ว insert component ผมจะเลือกตัว มันจะต้องเป็น guide holder นะครับ ตัว guide holder มานะครับ ตัว guide holder เมื่อตัว guide holder มานะครับ ผมก็จะทำการ ใช้คำสั่งนะครับ เพื่อที่จะทำการให้ รูสองรูเนี่ยเข้ากัน นะครับ ทำยังไงนะครับ ดูนะครับ ผมใช้คำสั่ง mate คำสั่ง mate ก็คือตัวนี้นะครับ mate หรือ match นะครับผมจะเรียก mate ก็แล้วกันนะ ผมจะเลือกพื้นผิวนะครับเขียนแบบต้องซูมใหญ่ๆนะครับซูมให้ชัดเจนนะครับ ผมจะให้รูนี้มาเข้ากับรูนี้ทำยังไง รูนี้นะครับ มาเข้ากับรูนี้ส่วนรูนี้มาเข้ากับรูนี้เราจะสร้างเงื่อนไขให้มัน กับแม่สามารถมันเคลื่อนที่ได้นะครับ ดูนะครับ รูปที่หนึ่ง นะครับ ผมจะคลิก ข้างในรูนะครับนะครับ คู่กับรูนี้ เห็นไหมครับมันจะหันเข้าหากันแล้วแล้วคลิกเครื่องหมายถูกออก หลังจากนั้นผมจะเลือกรูที่สอง นะครับแล้วมาเข้ารูที่สองนี้นะครับ โอเคไปเห็นไหมครับ ชิ้นงานจะถูกล็อกไว้แล้วนะครับอาจจะถูกล็อกตำแหน่งไว้ตอนนี้ เคลื่อนที่แค่ขึ้นลงได้เท่านั้นนะครับเคลื่อนที่ได้ขึ้นลงนะ ดังนั้นเราจะให้ ชิ้นงานนี้ เราให้พื้นผิวนี้ นะครับพื้นผิวนี้แนบกับ พื้นผิวข้างล่างนี้ทำยังไงนะครับ ดูนะครับเราก็ใช้คำสั่ง mate เหมือนเดิมนะครับ mate คลิกที่หน้าพื้นผิวนะครับ เสร็จแล้วก็หมุนนะครับต้องหมุนแล้วก็ไปคลิกด้านล่าง แล้ว ผิวงานจะเข้ามาสัมผัสกันนะครับแบบ coincident นะครับเป็นค่า coincident โอเคถูกไป ได้แล้วหนึ่งตัว ครับแล้วคลิกเครื่องหมายถูกโอเคไปนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเราจะเอาตัว guide holder มาอีกตัวนะครับก็มีวิธีการง่ายๆนะครับเลือกที่ guide holder นะครับแล้วคลิกปุ่ม control นะครับแล้วก็ลากออกมาง่ายๆเลยนะครับ ตัวที่สองเหมือนเดิมครับ เราก็จะประกอบยังไง นะครับ เราก็จะสร้างเงื่อนไขนะครับ ให้รูสองรูนี้เข้ากันรูที่หนึ่ง รูที่สองนะครับ แล้วก็ให้พื้นผิวลงมาชนกัน ดูนะครับทำยังไง เมตร นะครับ ซูมนะครับรูที่หนึ่ง รูที่สองเห็นไหมครับเข้าหากันละ อ้าวทีนี้มันมองไม่เห็นทำยังไงนะครับ เราก็สามารถที่จะเลื่อนขึ้นได้ไหมครับเสร็จแล้วก็รูที่สองนะครับรูที่สอง มันจะสร้างค่า concentric ให้โดยอัตโนมัตินะครับถ้าชิ้นงานเราได้ตำแหน่งครับแล้วก็โอเคไป แล้วคลิกโอเคไปนะครับต่อมาระนาบผิวนะครับ สองผิวมาชนกัน ผิวสองผิวมาชนกันนะครับ เห็นไหมครับมันจะวิ่งเข้ามาด้วยค่า coincidence นะครับสัมผัสกัน ปุ่มลัด Ctrl 7นะครับมุม isometric นะครับ เราก็จะเห็นอะไรไหมครับ นะได้ตัวได้ชุด ตัวล่างละ ต่อมาผมจะเอาเสามาใส่เอาไกด์มาใส่นะครับทำไง insert component นะครับ insert component browse แล้วก็ ตัว ไกด์เอา guide post นะครับชื่อ guide post นะครับ guide post มา ตัวที่หนึ่ง นะครับตัวที่สองทำไงเหมือนเดิมครับคลิกที่ผิวงานกดปุ่ม Ctrl แล้วก็ลากออกมาได้สองตัวแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้ ต่อไปผมก็จะประกอบ นะครับ ให้ เพลานี้มาเข้าในรูนี้นะครับตัวนี้กับรูนี้สองรูนี่นะครับ ทำยังไง เราจะต้อง ทำนะครับแบบแรกเหมือนเดิมคลิก mate กันเลย พื้นผิวที่หนึ่ง พื้นผิวที่หนึ่งกับพื้นผิวที่สองนะครับมันจะเข้ากันเลยนะครับ ไว้ก่อนตัวที่สอง เห็นไหมครับ ของขายของมันก่อนง่ายๆเทคนิควิธีการแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้เสานี้ทำยังไงนะครับผมก็จะปิดตัวนี้ไว้หนึ่งตัว นะครับปิดไว้ปิดไว้การปิดไว้ทำไงครับ นี่ครับใช้คำสั่ง hide นะครับ hide component ปิดไว้หลังจากนั้นผมจะคลิก mate นะครับ เอาพื้นผิวนี้ เอาหมุนหมุนหมุนกับพื้นผิวนี้แล้วมันจะวิ่งชนกันนะครับ ส่วนอีกตัวผมทำยังไงนะครับผมก็ใช้คำสั่ง mate ยังไงคือให้ปลายเสามันเท่ากันนะครับ ผิวนี้กับผิวนี้นะครับ ให้มัน coincident กันเห็นไหมครับ โอเคไป เสร็จเราจะเรียกตัว guide holder กลับมาคืนนะครับ ดูที่ตรงนี้นะครับตัวมันถูกปิดไว้เราคลิก แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ show component มาแล้วครับ เรียบร้อยง่ายๆนะครับ Control 7นะครับ เสร็จแล้ว ต่อไปเอาชิ้นไหนมา เอา insert component นะครับ browse ชิ้นงานเอาผมจะเอาตัว guide bush นะครับ guide bush open มา ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองทำไง คลิกที่ชิ้นงานนะครับ ปุ่ม Control แล้วก็ลากออกมานะครับไปชิ้นที่สองนะครับ ชิ้นที่สองเดิมครับ ผมจะเอาตัวนี้ ให้มันเข้ากันทำยังไงนะครับ mate เลือกนี้นะครับแล้วก็เลือกนี้ ถ้ามันอยู่ในลักษณะนี้นะครับแต่ชิ้นงานเรามันจะกลับให้เราคลิกเครื่องหมาย นี่ครับเป็นการกลับด้านเห็นไหมครับจะกลับด้านทันทีโอเค ชิ้นที่สอง อ้าวกลับด้าน โอเค เห็นไหมครับตอนนี้ เข้าไปในรูแล้ว เราต้องการให้มันได้ตำแหน่งของมันนะครับเหมือนเดิม insert component มาก่อนนะครับ browse โอเคนะครับต่อไปตัว punch holder เอาเรียก punch holder มา มันลอยๆอยู่แล้วก็คลิกขวานะครับ หลังจากนั้นทำยังไงผมก็จะให้รู นะครับทำยังไง ผมจะให้ รูนี้เข้ากับรูนี้นะครับรูนี้เข้ากับรูนี้นะครับ รูนี้เข้ากับรูนี้ นะครับ ให้มันเข้ากัน สร้างค่า concentric ให้มันนะครับ ครับทำยังไง อ้าวเหมือนเดิมครับมาที่ mate นะครับ เลือกในรูนะครับเขียนแบบ SolidWorks นี่ต้องขยันซูมนะครับซูม pan นะครับ เข้าแล้วรูที่หนึ่งนะครับ ผมมองเห็นผมก็ดึงขึ้นนะครับ รูที่สอง มันหนีไปไหนช่างมันเราหมุนกลับมาได้นะครับเราหมุนกลับมาได้ รูที่สาม นะครับ รูที่สี่ เข้าตำแหน่งเรียบร้อยกันสุดท้ายต่อมานะครับ เอาตัวนี้ไปแนบกับผิวข้างบนนี้ทำยังไงครับเหมือนเดิม เมตร ผิวที่หนึ่งหมุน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 ผิวที่สองเข้าแล้วครับเห็นไหมครับ ส่วนตัวนี้เหมือนกันนะครับเราต้องขยัน ซูมขยันแพนนะครับผิวที่หนึ่ง ผิวที่สองนะครับเขาจะสร้างค่า coincidence ให้เราเองโดยอัตโนมัตินะครับมาดูซิเป็นยังไง Ctrl 7นะครับกดค้างไว้ปุ่มลัดนะครับนะครับ ขึ้นลงละ ง่ายๆนะครับ ต่อมาเหลืออะไรเหลือ shank insert component นะครับ browse เอา shank มา เอา shank อยู่ไหน shank อยู่ไหนเอ่ย shank มา โอเค เอา shank มาใส่นะครับ shank เราก็ต้องสร้างเหมือนเดิมครับ นะครับ shank มาแล้วทำไงต่อนะครับผมก็จะให้ shank นี่มันเข้ากับรูนี้ นะครับ เหมือนเดิมนะครับต้องใช้ คำสั่ง mate นะครับ สั่งการมา mate นะครับเลือกตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นทรงกลมด้วยกันผมเลือกตรงนี้ทรงกลมคู่กับรูนี้ มันเข้าผิดด้านทำยังไงครับ fillet ไป โอเคนะครับจบหรือยัง ยังนะครับตอนนี้มันยังลอยอยู่นะครับเราก็เลือกหน้าผิว นะครับแล้วก็กด roller ค้างไว้แล้วก็หมุนนะครับ อ้าวเข้ามาเรียบร้อยนะครับ ชนแล้ว กดปุ่ม Ctrl 7นะครับเพื่อความเร็วๆเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการประกอบชุด die set วันนี้นะครับเหลืออะไรอีกเหลือสกรู เหลือสกรูนะครับ เราผมจะประกอบ ให้มันอย่างรวดเร็วนะครับ เลือกสกรูมาอยู่ไหน สกรู M8 Socket Head Cap สกรู เอาสกรูมาหนึ่งตัว ไหนครับมาแล้วหนึ่งตัว ทำยังไง เหมือนเดิมครับ นะครับ เอาสกรูมานะครับสกรูจะต้องประกอบเข้ากับตัวนี้ นะครับเราต้องเอาเลือกพื้นผิวตรงนี้กับพื้นผิวตรงนี้นะครับให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็สร้างค่า coincidence สร้างผิวนี้ กับผิวนี้ให้มันชนกัน นะครับมาดูทำยังไง นะครับ เมตร ผิว ผิวตัวนี้กับตัวนี้ มันกลับด้านนะครับ fillet ครับ โอเค มันจมลงไปทำยังไง เราก็ดึงมันขึ้นมาได้นะครับ face ให้ผิวนี้นะครับผมเลือกคำสั่ง mate ตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ คลิกตรงขอบก็ได้นะครับมันจะเข้าลงมาเห็นไหมครับมันจะสร้างค่า coincidence ให้เราเองนะครับ ต่อไปนะครับ ผมจะเอาน็อตมาใส่รูนี้ผมใช้วิธีอื่นได้ไหมได้นะครับผมไม่ต้อง copy มานะครับผมใช้ คำสั่ง linear นะครับ linear ผมดูผมทำยังไง แกนไหนก็ได้ครับเลือกครับแกนที่หนึ่ง แกนที่สองลูกหัวลูกศรนะครับอย่างแกนที่สองมานี้แกนที่หนึ่งมานี้แกนที่สองเราพลิกใหม่นะครับให้มันไปทางนู้นเห็นไหมครับ ครับ แกนที่สองไปทางนู้นนะครับเสร็จเราเลือกตัวนี้เราให้ตรง component นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับเราก็จะเป็นการเลือกตัวสกรู นะครับเลือกตัวสกรูนะครับ ดูนะครับทำยังไง คลิกนี้ ตอนนี้มันเป็นหนึ่งนะครับผมจะใส่ไปสอง สองนะครับ อันนี้คือระยะตามแนวแกน นะครับแกน x นะครับที่เรามองเห็นนะครับ30 y อะไรเอ่ย Y 65 65เข้ารูเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบด้วยความรวดเร็วครับตัวนี้นะเป็นเทคนิควิธีการของใครของมันนะครับ ในการทำงานนะครับน็อต4ตัว ต่อมา น็อตอีก4ตัวนี้ทำยังไงนะครับมันเริ่มผมใช้คำสั่ง linear นะครับ ใช้คำสั่ง linear เลือกเลยแกน เลือกตรง หัวมุมก็ได้นะครับตรงหัวมุมเลยง่ายสุดผมจะนิยมเลือกตรงหัวมุม เสร็จในส่วนนี้เลือกอะไร1 2 3 4เรา4ตัวนี้นะครับ เราต้องมาเฉพาะในแนวแกน x นะครับ ตัวนี้ก็ใส่เป็น1นะครับ แกน y ไม่ต้องไปนะครับ ไปเท่าไหร่ เข้ารูแล้วนะครับเห็นไหมตรงรูแล้วแล้วก็ นะครับ ทำครั้งเดียวนะครับ เลือกทั้งชุด น็อตสกรูนะครับ แล้วก็ได้แล้วครับแป๊บเดียวเสร็จแล้ว โอเคนะครับ ปุ่ม Ctrl 7ส่วนน็อตอีก4ตัวนะครับ เดี๋ยวท่านลองใส่ดู ครับ ท่านลองใส่ดู ครับ ง่ายๆนะครับสำหรับการ ประกอบ งานประกอบหรือว่างาน assembly นะครับ ของโปรแกรม SolidWorks นะครับ ลอง เดี๋ยวใครอยากได้ไฟล์นะครับ ก็ กดที่ลิงก์ข้างล่างนะครับ ลิงก์ข้างล่าง แล้วก็ดาวน์โหลดเอาเลยนะครับ ไปฝึกทักษะตัวเองได้เลยนะครับสำหรับการ ประกอบชุด Die Set นะครับ ของการ assembly นะครับ โอเคครับ